กลับเข้ามาสู่คลิปของ ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง โดยแบไต๋นะครับ นี่คือ Day ทู นะครับ วันที่สอง ของการจัดงาน ห้า หก เจ็ด ใช่ไหม มกราคม แหม เปิดปีใหม่มาก็ซัดกันเลย ซัดกันนัวด้วยนะ ออกมาแข่งขันกันเพียบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยอมรับว่าด้วยโอมิครอนนะครับ การระบาดใหญ่ใน ในโลกเลยนะ อเมริกาเนี่ยติดเชื้ออยู่วันละล้านคน งานนี้ก็เลยหดจาก สี่ วันเหลือ สาม วันเท่านั้นเอง แต่เราสรุปให้คุณผู้ชมตรงวันนะครับ นี่คือการสรุปใน Day สอง นะครับ ของการจัดงานนี้นะครับ เราไปดูฝั่งเกม พี ซี บ้างดีกว่านะว่า ฟากของคอมพิวเตอร์เกมเนี่ยไป ไปถึงไหน ใน ซี อี เอส นี่แม้ไม่ใช่งานเกมโดยตรงนะครับ แต่ก็มีเกม พี ซี พกพากับโต๊ะคอมเกมมิ่งนะ สุดล้ำเลย เอามาเปิดกันนะครับ ไปกันที่ค่ายแรกก่อน AYANEO Next ออกเครื่องเล่นเกมแบบพกพานะครับ จะมาสู้กับ Steam Deck ผู้ชมจำได้นะ ค่าย Valve อ่ะ Valve ที่เขาทำ Counter Strike อ่ะ ดังๆอ่ะ เขาเปิดตัว Steam Deck ออกมานะครับ ซึ่งหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอย เพราะว่าดูแล้วมันเท่มากๆ มันต้องดูดีมากๆ ปรากฏว่าเลื่อนวันวางจำหน่ายซะงั้นไปเดือนกุมภาพันธ์ การเลื่อนก็เลยเปิดโอกาสให้ตัวเองเกิดคู่แข่งเลยครับ ในตลาดอย่าง AYANEO Next นี้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า ซึ่ง AYANEO นะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ คล้ายๆกับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะ ก็เป็น Nintendo Switch นะครับ
อืม
โดยมีหน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะครับ ยังไม่ใช่ โอ แอล อี ดี นะ ไอ พี เอส นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย พิกเซล ครับผม
นี่
นอกจากนี้นะคะยังใช้หน่วยประมวลผลเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย ยู นะคะ พร้อมกับ จี พี ยู ในตัวก็คือ เอ เอ็ม ดี Radeon Vega แปด นั่นเองค่ะ
โอ้ นี่ไปซบ เอ เอ็ม ดี ซะงั้นนะ แล้วก็ แรม นะครับ
<chuckles>
จัดไป สิบหก กิก นะ ไปซบ เอ เอ็ม ดี ก็อาจจะราคาดีก็ได้นะ เป็นไปได้นะ
ก็เป็นไปได้ครับ
แรม สิบหกกิก นะครับ เอส เอส ดี อ่า หนึ่งถึงสอง เทราไบต์ แล้วแต่รุ่นย่อย อ่า เขาจะมีรุ่น เอส เอสดี
อืม
หนึ่ง เท หรือ สอง เท นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Windows สิบ อืม ก็น่าจะอัปเดตเป็น
อืม
Windows อัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ได้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาออกมาในสเปค
ครับผม
Windows สิบ นะ แปลกเหมือนกันนะ มาปีนี้น่าจะใส่
อืม
สิบเอ็ด มาเลยนะครับ
โดยแบตเตอรี่นะครับ เล่นได้สูงถึง สองถึงหก ชั่วโมงนะครับ เช่นสมมุติว่าเราเล่น จี ที เอ ห้า ใช่ไหมครับ ก็เล่นได้ประมาณสัก สอง ชั่วโมง ส่วนถ้าเป็นเกมสอง
อืม
มิตินะครับ อย่าง Celeste นะครับ ก็เป็นเกมกระโดด ๆ นะครับ คล้ายๆ Mario อันนี้ก็เล่นได้ หกชั่วโมง
อืม
ก็คือแล้วแต่ตัวเกมเลย ถ้าเกิดเกมกินสเปกก็เล่นได้น้อยหน่อย
อ๋อ
เกมที่ไม่กินสเปกมากก็เล่นได้นานขึ้นนะครับ
อา
นอกจากนั้นนะคะยังรองรับการชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี บนมาตรฐานของ ยู เอส บี พี ดี หรือว่า Power Delivery ที่ หกสิบ วัตต์ด้วยค่ะ แล้วก็ต่อภาพออกจอภายนอกได้ที่ระดับ สี่ เค หกสิบ เฟรมค่ะ
นั่นคือสเปค แต่จะเล่นกับเกมเป็นยังไงต้องดู บริษัทนี้เขาก็เอาผลการเล่นเกมมา สาม เกมนะครับ ก็เริ่มจาก The Witcher สาม ก่อน ได้ภาพโดยเฉลี่ยเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เฟรมต่อวินาทีนะครับ ในโหมดกราฟิก High เลย แล้วก็ได้ สี่สิบเอ็ด เฟรมต่อวินาทีบนโหมดกราฟิกแบบ Medium กลางๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โห เกมนี้นี่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงใช่ไหม
ล้ำยุคล้ำยุค
ล้ำยุคเหรอ?
ล้ำไปไกลเลยค่ะ
<chuckles> ล้ำยุคล้ำยุค
เหรอ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง
<chuckles>
เฟรม อ่า อันนี้สำหรับกราฟิก High นะ แล้วถ้าเกิดอยู่บนกราฟิก Low อันนี้ สามสิบแปดจุดสอง เฟรม แล้วก็ปิดท้ายเกมรถแข่งแล้วกันนะครับ Forza Horizon ไฟว์ ก็จะได้ภาพเฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบสองจุดสาม เฟรมต่อวินาทีในกราฟิก อ่า โหมดกราฟิก High ส่วนโหมดกราฟิกแบบ Medium ก็ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ
อืมก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะพี่หนุ่ย
ว่ากันไป
ผมว่า ผมว่าเกมพวกนี้สเปกสูงหมดเลยนะ
อืม
ภาพสวยงามอลังการหมดเลยนะครับ
อาใช่ๆๆ นี่
ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ
นะครับ
ก็สามารถเข้าไปสั่งจองกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ
อืม
AYANEO เลยนะครับ โดยราคาเริ่มต้นนะครับ เขาเปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ
โอ้โฮ
สี่หมื่นสี่พัน บาทครับผม
อื้อ
โอ้โฮ ไปซื้อ
ไม่ถูก
ฮือ
Lenovo เถอะนะ
ไม่ถูก
<chuckles>
ไปซื้อคอมเล่นเกมน่าจะดีกว่านะ
ไปซื้อโน้ตบุ๊กดีกว่า แต่นี้
<chuckles>
โอ้โฮ
พกพาไง พกพา เอ๊ะ โน้ตบุ๊กก็พกพาก็เล่นเกมได้เหมือนกันน่ะ
พกพาพกพา จอใหญ่กว่าด้วย
อันนี้เล็กกว่า
แหม
นะพี่หนุ่ย
แล้วกัน ถือ ถือว่าซื้อความความเล็กกว่าได้ไหม
อ๋อ
โอ
<chuckles> ได้ไหม้คะ?
เจ็บใจแทน Steam ไง ใช่ไหมแทน Valve อะ
เออใช่เปิดตัว ไม่ทัน
Steam Deck ออกช้า ใช่ไหม มันก็เลยเนี่
เสียด
อืม
ยมีคู่แข่งออกมาผสมโรงด้วยแล้ว
าย
แย่งตลาดไปอีก
จริงครับ
ใช่ค่ะแต่ว่านอกจากนี้นะคะ
อืม
ทาง AYANEO เนี่ยเขายังมี Dock ที่สามารถนำเครื่องไปตั้งชาร์จ แล้วก็ต่ออุปกรณ์ต่าง ๆ ได้ คล้าย ๆ กับของที่ Nintendo นะคะ หรือว่าของ Valve เนี่ยทำขายแยกในราคา แปดสิบเก้า เหรียญนะคะ หรือว่าประมาณ สามพัน บาทอีกด้วย อา
นอกจากขายเครื่องแพงแล้วยังขาย accessory เพิ่มด้วยไป
ยังขาย Dock อีก อืม
ไปอยู่กับ Apple เถอะ นิสัยอย่างเงี้ย
รวม ๆ เกือบ ห้าหมื่น นะครับ
ครับผม ค่อนข้างแพง
<laughs>
อ้าว มาดูอีกอันดีกว่า เป็นพรอเจกต์โต๊ะเล่นเกมครับ
โอเค
เรารู้จักเก้าอี้เกมเมอร์ใช่ไหม
อันนี้น่าสนใจมากครับ
อันนี้ก็ปกติอะออกแบบให้มันดูล้ำ
อะฮะ
ๆ เป็น Gamer แต่ถ้าเราจะถามหาโต๊ะ
ครับผม
Gaming นี่ เราต้องเอาคอนเซปต์โต๊ะจาก Razer นะครับ ตั้งชื่อพรอเจกต์เสียเท่เลย
ครับผม
Project Sophia คุณผู้ชมครับ เรารู้กันดีว่าแบรนด์ Razer นี้ก็เป็น Gaming Gear นะ นำเสนอต้นแบบให้กับวงการเกมมาเสมอเลย ซี อี เอส ทุก ๆ ปีเนี่ยเขาก็สร้างความฮือฮา แต่ส่วนใหญ่นะ ต้องบอกนะ มาออกงานน่ะ ไม่ค่อยเอาออกมาขายนะ คือมาทำเป็นข่าว
โชว์อย่างเดียว
เออเปิดอย่างเดียว
โชว์อย่างเดียว
คือถนัดโชว์ ไม่ถนัดทำ
ขนาดโชว์
นะ ถนัดทำให้โลกเห็น แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะรอจังหวะของตลาดอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่
แต่ทีนี้ใน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง ครับ Razer กลับมาเสนอต้นแบบของโต๊ะ Gaming ที่ตั้งชื่อว่า Project Sophia ซึ่งทาง Razer ก็จะขอเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น Modular Gaming Desk ครับ
ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากนะครับ สำหรับ Project Sophia นะครับ เป็นการนำเสนอรูปแบบของโต๊ะ Gaming ที่สามารถเปลี่ยนองค์ประกอบต่างๆในโต๊ะได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเป็นแม่เหล็กหมดเลยนะครับ เปลี่ยนได้มากถึง สิบสาม ส่วนครับ เดี๋ยวให้น้องออมมาแนะนำว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
โอ้โฮ มันมีหลายส่วนมากจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงอุณหภูมินะคะ แถบหน้าจอสัมผัส หน้าจอแสดงการสนทนา แล้วก็ปฏิทินนะคะ แท่นชาร์จไร้สาย จอแสดงผลวัดค่าการทำงานของ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู แล้วก็อื่น ๆ อีกนะคะ ซึ่งทาง Razer เนี่ย เขาได้เปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถแต่งอุปกรณ์ตามการใช้งานได้อีกด้วย สะดวกมาก ๆ เลยล่ะค่ะ
นี่ เดี๋ยวจะคิดว่ามีแต่โต๊ะนะ การประมวลผลต้องออกมาจาก พี ซี ใช่ไหม หน่วยประมวลผลเนี่ย มันจะอยู่ภายในโต๊ะนะครับ แล้วก็มีโครงที่เชื่อมต่อกันด้วยแม่เหล็กที่สามารถจะถอดออกง่าย ฉะนั้นก็จะง่ายต่อการเปลี่ยนชิ้นส่วน ซี พี ยู หรือว่า จี พี ยู กราฟิกต่างๆ คุณมีโต๊ะตัวนี้แล้วคุณก็ต้องเดือดร้อนไปอัปเกรดของเรื่อยๆ เพื่อเอามาใช้แสดงผลบนโต๊ะนี้ครับ
แต่ก็อาจจะอัปเกรดง่ายใช่ไหมครับพี่หนุ่ย <chuckles> เพราะเป็นแม่เหล็กหมดเลยนะครับ
อืม
โดยอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับจะเชื่อมต่อเข้ากับหน้าจอ
ใช่
โอ แอล อี ดี นะครับ หรือว่า โอ แอล อี ดี เนี่ยแหละ ที่จะแสดงผลของภาพได้อย่างคมชัดเลยครับ
นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเป็นโต๊ะ gaming นั่นก็คือไฟ อาร์ จี บี นั่นเองค่ะ ที่จะสามารถแสดงผลแล้วก็ปรับแต่งได้รอบตัวโต๊ะตามที่เราต้องการ บอกเลยว่าสิ่งนี้ถูกใจเหล่า Gamer อย่างออมแน่นอนค่ะ <chuckles>
อา ต้องการแสงฟรุ้งฟริ้งใช่ไหม เอาเป็นว่าตัวนี้เป็น Prototype นะครับ
ถูกต้องค่ะ
จึงสักแต่เปิดตัวจริงๆครับ ไม่มีทั้งราคา แล้วก็กำหนดการวางจำหน่ายนะครับ
<laughs>
ก็ต้องรอลุ้นว่า Razer จะทำออกมาขายจริงหรือไม่ ไม่ใช่ว่าขายจริงเมื่อไหร่นะ ต้องบอกว่าขาย
ขายจริงไหม
หรือไม่ด้วย
จริงหรือไม่ เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยไปบูธเขาเนี่ยเจอแต่เขาเรียกว่าจิตวิญญาณน่ะ คือการออกแบบที่เรียกว่าสูงส่งมากๆ แล้วก็เอาจริงๆก็ตื่นเต้น บูธเขาก็เป็นบูธที่ดี แต่ว่าในเชิงของการทำ Product ออกมาขายเนี่ย ขอไว้ก่อน อ่า เพื่อที่จะได้ซีนนะ สำคัญสำคัญจาก ซี อี เอส ด้วยนะครับ เอาล่ะ นี่คือทั้งเกมนะ ในเรื่องของเครื่องพกพาแล้วก็ตัวโต๊ะเกมมิ่ง เดี๋ยวเราจบคลิปนี้แล้วไปต่อคลิปหน้า ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง Day ทู นะครับคุณผู้ชม ไปอัปเดตรถสุดล้ำกันหน่อย แม้งานนี้เป็น Consumer Electronics Show แต่วงการยานยนต์อดไม่ได้ที่จะมาเป็น ไอ ที ด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ